ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยังอยู่กับบอร์ดพานาตัวรุ่นนี้อยู่นะครับ ตัวนี้อาการ H อ่า สิบสอง นะครับ H สิบสอง ก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับตัวเซ็นเซอร์ประตูนะครับสวิตช์ประตูสวิตช์ที่อยู่ด้านหลังตัวฝานะครับ ก็ถ้าตัวสวิตช์ไม่มีปัญหาแล้วก็ตัวสายไฟไม่ไม่ขาดไม่มีปัญหานะครับ ทีนี้จุดจุดเช็คนะครับ ก็คือตรงไดโอดตัวนี้นะ ดี สี่ สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ ตัวนี้ ตัวน้อยๆนะครับ ตรงนี้อ่าแล้วก็ จุดเช็คตัว ที พี อ่า ที พี เอส เอฟ หนึ่ง นะครับ ตรงจุดนี้นะ ตรงจุดนี้นะครับ ขณะที่เราไม่ได้ปิดประตูนะ มันจะได้ไฟเป็น ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็วัดสองข้างเนี่ย วัดโอห์มต้องเป็นศูนย์โอห์มนะครับ วัดย่านเสียงต้องต้องช็อตกันนะครับ ทีนี้ถ้าลายลายปริ้นเส้นระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนี้ขาดอะเวลาเราปิดประตูไปแล้ว เซ็นเซอร์ตรงนี้จริงๆมันจะได้เป็นเป็นศูนย์โวลต์นะครับ ก็ถ้าตรงนี้ได้ได้ศูนย์โวลต์แล้ว หรือว่าถ้าถ้ายังไม่ได้ศูนย์โวลต์ก็ไล่เช็คตรงนี้ก่อนเนาะลายปริ้นอาจจะขาดนะครับ มาจากนี้เนาะ จากขาช็อกเก็ตมาตัวไดโอดเนาะผ่านตัว R ตัวเนี้ยตัวหนึ่งตัว R ตัวเล็กๆดูตัว R ด้วยก็ได้นะครับเผื่อตัว R ขาดนะหนึ่งห้าหนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งสิบอ่าร้อยห้าสิบโอห์มนะครับ ตัวนี้อาจจะขาดนะครับ ก็ถ้าตรงนี้วัดปิดปิดสวิตช์ประตูไปหรือว่าจัมสวิตช์ประตูไปอ่าตรงนี้ได้ศูนย์โวลต์แล้ว แต่ว่าทางนี้ยังได้ห้าโวลต์อยู่นะครับ แสดงว่าลายปริ้นขาดแน่นอน ก็ทำการจัมสายเอานะครับ ก็อาการ H สิบสอง นะครับ H สิบสอง อ่าปั่นแห้งไม่ได้นะครับ อาการนี้ปั่นแห้งไม่ได้นะครับ โอเค ตัวคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ไม่ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ อ่าสำหรับคลิปหน้า ยู สิบสอง นะครับ บอร์ด อ่าซ่อมบอร์ด ยู สิบสอง นะครับ โอเคครับ